อันนี้เป็นตัวอย่างรายงานอีกที่หนึ่งนะครับเป็นโรงแรมแม่น้ำนะครับ ก็ อันนี้แค่จะพาไปดูว่า พอเป็น template ใหม่ แล้วเขาจัดเรียงหัวข้อยังไงนะครับหน้าปกเหมือนเดิมใช่ไหม มีใบรับรองที่ว่าเซ็นชื่อเซ็นอะไรแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีสารบัญนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะข้อมูลของ อาคารหรือโรงงานเราเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ ที่นี่มีทั้ง อาวุโส นะครับกับสามัญนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูขนาดหม้อแปลงกันแล้วกันนะว่ามันเกิน 3530 kVA ไหมนะครับเดี๋ยวอาจจะไปโผล่แถวภาคผนวกนะครับ ขั้นที่หนึ่งนี่อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างคณะทำงานใช่ไหมครับว่าใครเป็นประธานใครเป็นคณะทำงานแผนกไหนบ้างอะไรเงี้ยในแง่ของพลังงานนะครับ นะ อันนี้ก็ทำดีใช่ไหมอันนี้ เป็นตัวอย่างเนียบๆหน่อยนะครับนี่ลงรูปลงอะไรเรียบร้อย แล้วก็เนี่ยครับ แต่งตั้งคณะทำงานปุ๊บ แล้วความรับผิดชอบเขานี่แบบเป็นโหแบบละเอียดมากอ่ะอันนี้คือ เขียนเป็นนี่เลยนะครับเป็น job description ของแต่ละคนเลยนะ ว่าใครต้องทำอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานนะครับ ก็อันนี้ถ้าเป็นผู้ตรวจก็จะต้องนี่แหละครับต้องนั่งดูว่าแบบ มันครอบคลุม6ข้อที่กฎหมายกำหนดไหมนะครับ เสร็จปุ๊บก็เผยแพร่นะครับเขาเผยแพร่ไหม เนี่ยเขาก็แจกแจงละเอียดมากนะ บอร์ดที่ห้องช่างหน้าตาแบบนี้นะครับ บอร์ดหน้า receiving อันนี้ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นแผนกต้อนรับหรือว่าเป็นแผนก รับ ของเข้าโรงแรมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเขาก็อันนี้ละเอียดนะแล้วก็มีอีเมลใช่ไหมยัดใส่มือนะครับ เหมือนเดิมนะขั้นที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับเหมือน template เก่า ขั้นที่สองนี่ก็เหมือน template เก่านะครับ อย่างที่บอกว่ามันมีจริงๆมันมีเก่ากว่านี้ก็คือหมายเหตุข้างล่างที่ว่าตรวจครบทุกแผนกไหม โน้ตว่าจะดำเนินการหรือไม่ดำเนินการก็ได้อะไรเงี้ยไม่มีนะครับถ้าเป็น ฉบับแบบ original แบบเก่า เก่า เก่ากว่าอันแรกที่เอามาให้ดูนะครับตรงนี้จะไม่มีนะครับ อันนี้ก็เขาพลอตครั้งเดียวแต่ว่า ถ้าเป็นบางถ้าผมเรื่องนี้เราก็จะคอมเมนต์เข้าไปแหละว่าพลอตทุกปีก็ดีนะถ้าไม่หนักหนาเกินไปก็ทำทุกปีก็ดีนะครับ2เหมือนเดิม3ก็เหมือนเดิมนะครับคือนโยบายเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ครอบคลุม5ข้อไหมนะครับแล้วก็มีลายเซ็นอันนี้ก็ดูว่าเหมือนเดิมไหม ขอโทษดูว่าครอบคลุมไหมซึ่งขั้นตอนนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิธีการเผยแพร่นะครับก็เนี่ยครับก็ ชัดเจนว่าแปะอะไรตรงไหนบ้างเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ เหมือนเดิมทีนี้อันที่จะเริ่มไม่เหมือนเดิมคือขั้นตอนที่4นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ข้อมูลการใช้นะครับ แต่เดิมอย่างอีตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะไปอยู่ในภาคผนวกใช่ไหมไอ้ที่ว่า แบ่งเป็นพื้นที่ปรับอากาศไม่ปรับอากาศนะครับ นะใช้งานกี่ชั่วโมงต่อวันกี่วันต่อปีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยพวกนี้มันมาอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยขนาดหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเขาอะ 2,000 kVA 2 ตัวมันก็รวมกันก็เป็น 4,000 ใช่ไหม ซึ่งมันเกิน 3530 นะครับ ก็เป็นเหตุว่าเขาก็ต้องส่งคนหนึ่งคนไปอบรมให้เป็นอาวุโสนะครับ นี้สอนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ ถัดไป ก็ตรงนี้แต่เดิมก็ไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมเขาก็ดึงมาข้างหน้าแล้วเนี่ย ข้อมูลการใช้ไฟฟ้าในรอบปีฐานนะครับปีฐานนะมันจะมาโผล่ที่ขั้นที่4นะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นแต่เดิมก็อยู่ภาคผนวกใช่ไหมอันนี้ก็ดึงขึ้นมาข้างบนหมดละ เนี่ยใช้เชื้อเพลิงราย12เดือนก็ดึงมาข้างบนหมดละนะครับ มาดึงเข้าที่บทที่4อันนี้จะเป็นปีฐานนะครับ ขั้น4จะเป็นปีฐานเนี่ย ใช้เชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าจริงๆอันนี้เขาไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่า อย่างที่บอกคือ ถ้ามันไม่ได้ปั่นไฟเพื่อใช้งานจริงๆตลอดเวลาเนี่ยเขาไม่ต้องใส่ก็ได้นะแค่ test run generator แค่นี้นะไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่า ใส่ก็ดีดูครบถ้วนดีนะครับ สัดส่วนนะครับไฟฟ้าเข้ามา100ไปใช้ที่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จากภาคผนวกก็ถูกยกมาที่ ขั้นที่4แต่ว่าให้สังเกตว่าขั้นที่4คือข้อมูลปีฐานนะครับอันนี้เป็นรายงานรอบปี63เพราะฉะนั้น63เป็นปีประเมิน62เป็นปีฐานนะครับ พลังงานความร้อนนะครับไปใช้ตรงไหนบ้างก็ ไปใช้ใน boiler นะครับ เพราะว่าเขาใช้ boiler ผลิตไอน้ำ ก็เดาก็น่าจะเป็นงานซักรีดนะครับหรือไม่ก็งาน ในห้องครัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ตรงนี้เป็นน้ำร้อนในการอาบหรือเปล่าด้วยนะในการส่งไปที่แต่ละห้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องดูคำอธิบายเขาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นค่า SEC นะครับ SEC นะเป็นการประเมินระดับที่2ใช่ไหมเมื่อกี้เป็นภาพรวมแบบราย 12 เดือนแบบภาพใหญ่ก็คือดูทั้งโรงแรมนั้นเป็น ระดับที่1ที่ระดับองค์กร ระดับที่2เป็นระดับ ผลิตภัณฑ์หรือว่าระดับบริการ ถ้าเป็นอาคารเนี่ยมันก็จะเป็นเมกะจูลต่อตารางเมตรใช่ไหมไม่ใช่แบบเมกะจูลต่อหน่วยผลผลิตอะไรเงี้ย แต่ว่ากรณีโรงแรมโรงพยาบาลเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีพิเศษ อย่างโรงพยาบาลเมื่อกี้เราดูไปละมันจะมี SEC ที่เป็นต่อเตียงวันใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นโรงแรมจะมีต่อห้องวันอันนี้คือต่อห้องวันที่ขายได้นะครับ แล้วก็ ไประดับเครื่องจักรนี่คือระดับที่3นะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ชัดเจนอันนี้คืออยู่ภาคผนวกมาก่อนนะครับประเมินซิกไม่ซิกเนี่ยเขาก็ดึงเอาไว้ ในขั้นที่4ในเนื้อรายงานละนะครับ เครื่องจักรสำคัญสำคัญนะครับดึงออกมาเขียนนะครับ ว่าใคร ใช้พลังงานเยอะน้อยแค่ไหนนะครับพิกัดเป็นยังไงของจริงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ดึงออกมาเลยแล้วก็ขึ้นมาจากภาคผนวกมาเข้า ขั้นที่4นะครับเมื่อกี้เป็น เครื่องจักรอุปกรณ์ที่ซิกในแง่ไฟฟ้าอันนี้เครื่องจักรอุปกรณ์ที่ซิกในแง่ความร้อนนะครับ พอไป5นี่จะเริ่มเป็นแผนนะครับ ในส่วนของแผนอนุรักษ์พลังงานก็ต้องตั้งเป้าใช่ไหม ว่าจะประหยัดกี่เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ ประหยัดเป็นเท่าไหร่นะครับของค่า SEC นะครับค่าเป้าหมายเป็นเท่าไหร่ แล้วก็เริ่มไล่มาตรการว่ามีมาตรการไฟฟ้าเท่าไหร่ความร้อนเท่าไหร่บ้างนะครับ ไม่ใช่เท่าไหร่ มีไฟฟ้าอะไรบ้างความร้อนอะไรบ้าง ลองจำมาตรการไว้นิดนึงนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพผนวกของเขาว่าโรงแรมนี้เขาทำเนียบแค่ไหนนะ อันนี้เป็นแผนไฟฟ้าใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนหลอด LED แทนฟลูออเรสเซนต์นะครับ ส่วนมาตรการด้านความร้อนคือหุ้มฉนวนท่อ condensate กับท่อ steam ที่วิ่งกลับมาที่ boiler นะครับ อันนี้ถ้าคุณเรียนpower plant ใช่ไหมมันก็จะมีการพูดทำนองว่า เราคือนึกถึงวัฏจักรแรงกินใช่ไหมไอน้ำเข้ากังหันเสร็จปุ๊บ ควบแน่นเป็นน้ำร้อนน้ำร้อนนั้นเราก็ต้องเอากลับมาต้มใหม่ใช่ไหมเพื่อผลิตไอน้ำใหม่แทนที่เราจะทิ้งไปเฉยๆใช่ไหมเพราะเราอุตส่าห์ ต้มมันให้ร้อนไปแล้วอ่ะนะครับเราจะมาทิ้งไปแล้วเอาน้ำใหม่เข้ามาต้มเปลืองพลังงานนะครับ ไอ้น้ำที่เอาวนกลับมาก็เรียกว่า condensate ใช่ไหมเพราะว่า มันควบแน่นจากไอ้น้ำกลับไปเป็นน้ำใหม่นะครับ อ่ะก็เป็นมาตรการ2อันแยกกันความร้อนไฟฟ้า แผนก็ต้องแยกเป็นแผนไฟฟ้าอันหนึ่ง แผนความร้อนอันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มีรายการคำนวณของแต่ละมาตรการเห็นไหม จะมี detail ของมันใช่ไหม แล้วก็มีนี่รูป before นะครับ before นะจะเป็นอันจบ เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งที่เป็น after เดี๋ยวไปโผล่ หมวด 6 นะครับ เป็นขั้นตอนที่ 6 รายการคำนวณนะครับ อันนี้ทำเนียบมากนะอันนี้ก็แบบ ตั้งเรียบร้อย มาตรการความร้อนเรื่องหุ้มฉนวนนะครับ ท่อคอนเดนเซตกับท่อไอน้ำนี่ดูดิ ปรับปรุงตรวจวัดอุณหภูมิก่อน วัดขนาดความยาว ตรวจวัดอุณหภูมิฉนวน คือ อันนี้ก็คือที่คุณเรียน heat transfer อะ รู้อุณหภูมิพื้นผิวนะครับ รู้ค่าความต้านทานความร้อนใช่ไหมของฉนวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถคำนวณได้ว่า conduction จะลดลงเท่าไหร่ พอความร้อนมาจอดที่ผิว จากผิวท่อร้อนๆกลายเป็นผิวของฉนวนที่อุณหภูมิต่ำลง สองเคสนี้ ความร้อนสูญเสียในรูป convection เป็นเท่าไหร่ ความร้อนสูญเสียในรูป radiation เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะได้คำนวณผลประหยัดได้ เรียนหนังสือได้ใช้ประโยชน์นะครับ นี่ before นี่ดูสภาพฉนวนห่วยมากใช่ไหมเสื่อมหมดแล้วนะครับ ป้องกันความร้อนสูญเสียไม่ได้ละนะครับ แล้วก็ตั้งรายการคำนวณ ก็เนี่ยคุณก็แต่ผมส่งไฟล์ให้คุณไม่ได้ไงมันเป็นของลูกค้ามันให้ไม่ได้นะครับ ก็ได้แต่ให้ดูแวบๆอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยค่าความร้อนสูญเสียก็ไปประเมินไป convection แล้วก็ radiation สูญเสียยังไงนะครับ เนาะเนี่ยเขาก็ประเมินเป็น ประหยัดได้เท่าไหร่คืนทุนกี่ปีอะไรว่าไป ส่วนแผนอบรมก็จะอบรมเรื่องอะไรนะครับ เดือนไหน ใครเป็นกลุ่มเป้าหมาย ใครเป็นคนรับผิดชอบนะอันนี้ก็มีโครงการรามาดาร่วมใจว่าไป กิจกรรมก็ประกวดคำขวัญนะครับ ก็ประกวดเนี่ย ทุกคนเข้าร่วมได้ ใครรับผิดชอบว่าไปนะครับ ต้องเผยแพร่ใช่ไหมแผนอบรมกับแผนกิจกรรมก็มีหลักฐานนี่จบแล้วนะ อันนี้คือขั้นที่5นี่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ขั้นที่5นี่ก็คือเกือบทั้งหมดเหมือนเดิม ยกเว้น ตรงที่เติมการใส่ รูป before เข้ามา แต่ก่อนไม่ต้องใส่รูปใส่แค่รายการคำนวณกับ แจกแจงรายละเอียดนิดหน่อย แต่ตอนนี้บังคับให้ใส่รูปด้วยนะครับ6เนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้ว หมายถึงว่าย้ายบางส่วนของภาคผนวกมาเติมก็เลยทำให้มันไม่ได้เหมือนเดิม 100% นะครับ อันนี้คือผลการดำเนินการจริงว่า ทำแต่ละมาตรการแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตามแผนไหมอะไรอย่างนี้นะ นี่ เป้าตั้งว่าจะลดได้1ผลออกมาลดได้ 1.89 โอ้นี่เยี่ยมเลยใช่ไหม แล้วก็แจกแจงรายละเอียดว่านี่ถ้าเป็นมาตรการไฟฟ้านะ เปลี่ยนเป็นหลอด LED นี่นะ เดิมคาดว่าจะลงทุนเท่านี้แล้วลงทุนจริงก็เท่านี้นี่ไม่ค่อยแปลกอะไร ประหยัดอันนี้ก็จะมีเหลื่อมกันนิดนึง ประเมินว่าจะประหยัดได้เท่านี้แต่จริงๆประหยัดได้มากกว่านิดนึงนะครับ โอเคไหม แล้วก็ปัญหาอุปสรรคไม่มีเพราะฉันเก่งอะไรอย่างนี้นะวางแผนดีก็เลยสบายไปนะครับ นี่แล้วก็มีรูป after มานะครับ โอเคไหม นี่ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ แล้วก็ อันนี้ของใหม่มั้งนะของใหม่ แล้วก็รายการคำนวณที่เป็นแบบรายการคำนวณหลังปรับปรุงแล้วอันนี้ก็แต่เดิมไม่เคยเห็นนะครับอันนี้เขาก็เอามาใส่ให้นะครับเป็นรูป after กับการคำนวณ after คือของจริงนะครับ มาตรการความร้อนนะครับที่เป็นหุ้มฉนวนคอนเดนเซตนะครับก็ มาละหน้าแผนผลมาประกบกันก็เหลื่อมกันนิดนึงอันนี้ก็แปลว่าเขาทำรายงานเป็นนะครับก็คือไม่เท่ากันเป๊ะนะไม่ดู เรียกว่าอะไรนะไม่ดูเมคนะครับก็จะดี เรื่องลอกการบ้านนี่ต้องเซียนเหมือนกันนะคืออย่างของผมนี่ลอกแล้วก็จับไม่ได้ของพวกคุณลอกกันแล้วอาจารย์แบบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยอะ มองแบบด้วยหางตาก็รู้แล้วแม่งลอกกันอะไรเงี้ยนะครับอันนี้แบบ คุณต้องไปหัดกันใหม่นะครับ อาจารย์ตรวจเจอง่ายมาก นี่เวลาคุณลอกการบ้านเพื่อนนี่นะคุณกดเครื่องคิดเลขตรวจทานให้เพื่อนด้วยนะครับ ไม่ใช่หลับหูหลับตาลอกแบบทุกตัวอักษรมาอย่างนี้แบบโอ้โหไม่เกรงใจคนตรวจเลยคือแบบทุดดูถูกมากนะครับ คือตรวจง่ายจริงๆนะแบบ ผิดก็ผิดเหมือนกันหมดอะไรอย่างนี้แบบดูไร้สาระคือสมัยผมลอกนี่ผมยังต้องตรวจให้ต้นฉบับเลยนะ แล้วบางทีตรวจเสร็จก็ต้องโยนกลับไปให้ต้นฉบับบอกให้มึงไปแก้ตัวเลขด้วยมึงคำนวณผิดอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่าหลับหูหลับตาลอกนะครับ นี่ก็จะมีรูป after มาเห็นไหมฉนวนเนี้ยบเลยนะครับอย่างดีแล้วก็มีรายการคำนวณของจริงมาให้นะครับเป็น as built นะครับ ส่วนผลอบรมกับกิจกรรมนะครับก็เป็นแบบนี้เนาะรายงานว่าผลฝึกอบรมเป็นยังไงตามแผนตลอดนะครับกิจกรรมก็ตามแผนตลอดนะครับ แล้วก็มีภาพประกอบด้วยนะว่าทำอะไรมาให้ อันนี้ก็เหมือนก็ประกวดคำขวัญก็แจกรางวัลกันไปเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่ไม่เหมือนเดิมคือกลุ่มนี้ละแต่เดิมอยู่ภาคผนวกเขาก็ดึงมาเลย อันนี้เป็นข้อมูลแบบ after นะครับ ของปีประเมินโอเคไหม ก็จะเป็นข้อมูลการใช้พลังงานของปีประเมินนะครับปี63สังเกตว่ามันจะเหมือนกับขั้นตอนที่4เลยนะแต่ว่า เป็นข้อมูลของปีประเมินละก็จะเห็นว่า ใช้จริงเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลการใช้ไฟฟ้าเชื้อเพลิง แล้วก็ส่วนที่เป็นเปรียบเทียบอะแต่ก่อนเนี่ยอีตรงเนี้ยมันไปโผล่ในขั้นที่4เว้ย แล้วอยู่ๆก็แบบขั้นที่4ก็มี ข้อมูลการใช้พลังงาน2ปีเปรียบเทียบกันโผล่ขึ้นมาให้ดูแล้วเราก็แบบ เฮ้ยมันให้กูดูทำไมวะแต่ว่าอันนี้คือกลายเป็นว่าตอนเปรียบเทียบ before after เนี่ยก็มาปรากฏ ในขั้นตอนที่6แทนนะมันก็จะดูเหมือน make sense ขึ้นนิดนึงนะครับ เนี่ยคุณดูนะอันนี้นอกเรื่องก็คือเนี่ยคุณดูปี63ว่ามันถูกกระทบแค่ไหนนะเนี่ยดูดิ การบริหารจัดการเรื่องโควิดมันห่วยแค่ไหนคุณดูดิ ดูนะเมื่อเทียบกับปีก่อนซึ่ง รายได้เขาสม่ำเสมอใช่ไหมใช้พลังงานสม่ำเสมอแต่คุณดูดิ ปีที่แล้วอ่ะปี63เนี่ย อ๋อปีนี้เขาตกลงจ้างผมต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้เห็นข้อมูลปี64ว่ามัน แย่หรือมันดีกว่าปี63อ่ะเดี๋ยวคุณดูก็แล้วกันเนาะ อันนี้แบบ โคตรแย่เนี่ยอันนี้คือล็อกดาวน์ช่วงหลังสงกรานต์หรือเปล่าไม่รู้ที่มันแบบปล่อยคนกลับบ้านกันอุตลุดแล้วก็ปรากฏว่าติดกันทั่วประเทศนะครับแล้วก็เลยต้องล็อกดาวน์อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกจะเป็นช่วงนี้แหละ หลุมๆตรงเนี้ยนะครับ คือนี่คนกลับหมดไงไม่เดินทางกันแล้วไงแล้วก็นิ่งมาเลยแล้วก็ค่อยๆมาดีขึ้นตอนปลายปีนิดนึง อ่ะว่าไปเดี๋ยวต้องไปบ่นต่อ ก็เนี่ยครับก็เป็นข้อมูลของปีประเมินใช่ไหมเอามารายงานนะครับ นี่แล้วก็เทียบกันระหว่างปีประเมินกับปีฐานนะครับ อันนี้เป็น test run เนี่ยอันนี้เป็นตัว gen ผลิตไฟซึ่งเขาก็เดินแบบนี้แต่ละเดือน เท่าเดิมตลอดนะครับ สัดส่วนการใช้ไฟอ่ะก็เดิมอยู่ภาคผนวกก็ดึงมันนี่หมดนะครับ อันนี้เป็น pie chart เนี่ยอันนี้จะเป็น pie chart ก็เทียบกัน2ปีระหว่าง ปีประเมินกับปีฐานน่ะเมื่อก่อนตรงนี้อยู่ๆก็ลอยขึ้นมาอยู่ในขั้นที่4ซึ่ง ดูไม่ค่อยมีปี่มีขลุ่ยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยแล้วก็ SEC นะครับก็เอามาเขียนคู่กันระหว่างปีประเมินกับปีฐานนะครับ ก็จะมี SEC ต่อตารางเมตรอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะมี SEC ต่ออะไรนะห้องวันที่ขายได้อีกอันหนึ่งนะครับ มีกราฟประเมินได้ดูดิ เห็นแล้วหงุดหงิดอะนะครับ อันนี้เป็นต่อห้องวันที่ขายได้โอ้โหดูดิ คืออันเนี้ยมันแปลว่าไม่ดีนะนึกออกไหม ไอปี63อะที่ว่าพลังงานที่ใช้ต่อห้องวันที่ขายได้คือเขาขายห้องได้น้อยอ่ะคุณดูดิ พลังงานที่ใช้ต่อห้องที่ขายได้คุณดูดิ ว่ามันแบบ คือปกติเฉลี่ยอยู่แถว200ใช่ไหมเห็นป่ะ แต่ว่าพอขายห้องไม่ได้คุณดูดิ ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งห้องที่เขาขายได้เนี่ย พลังงานใช้ทิ้งไปเปล่าๆเนี่ย9เท่า8เท่า9เท่าอ่ะคุณดูดินะครับ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ย เวลาเราตีความข้อมูลพวกนี้ก็คือต้องตามสถานการณ์ข้างนอกด้วยเนาะ ขั้น 7 เหมือนเดิมนะครับก็มีการแต่งตั้งผู้ตรวจภายในแล้วก็เผยแพร่คำสั่งแต่งตั้งนะครับแล้วก็มีผลการตรวจที่เป็น checklist ใช่ไหม เห็นไหมครับ เนาะแล้วก็เซ็นชื่อนะครับ แล้วก็ ทบทวนของฝ่ายบริหารอันนี้ทำดีนะครับก็คือ อันนี้ทบทวนเป็นระยะเลยนะถูกไหมเดือน2เดือน5แล้วก็ปิดท้ายปลายปีอีกทีหนึ่งเพราะวันนี้เขาให้ทำปีละครั้งนี้เขาทำตั้งปีละ3ครั้งเนี่ยนะครับ นี่ บันทึกประชุมวันนี้ตอนรายงานฉบับนี้เขายังไม่ได้ใส่แต่ว่าตอน ปีที่แล้วที่จะส่งอะไรเงี้ยก็แนบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนที่เขาส่งมาให้เราตรวจเนี่ยก็เป็นแบบนี้อยู่ อันนี้คือเนื้อประชุมนะครับที่เขาใส่มา เนาะ อันนี้เนื้อประชุมเมื่อตอนกุมภาใช่ไหมเขามี3ครั้งใช่ป่ะ แล้วก็ว่ามีเนื้อหาเรื่องนี้ครับ เรื่องการอนุรักษ์พลังงานเขาทำเรื่องอะไรกันไปบ้างนะครับนี่ นะนี่ให้ช่วยปลุกจิตสำนึกปิดไฟอะไรเงี้ยเข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงครั้งนี้ไม่พร้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็มีครั้งพฤษภาอีกทีหนึ่งใช่ไหมนี่จะทำรายงานอะไรทำให้เป็นนะครับต้องเนียนแบบนี้นะครับ ข้อมูลตรงกันทุกจุดนี่ครั้งที่3ที่ทำตอนธันวานี่ก็ปิดปลายปีแล้วนะครับ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการบอกว่านี่ แบบรายละเอียดนะครับว่านี่ครับ ให้หลีกเลี่ยงการซักช่วงเวลาพีคเพราะเดี๋ยวมันค่าไฟมันจะแพงอะไรเงี้ยนะครับ ตรงไฟสวนหย่อมนี่ตั้ง timer ใหม่ให้มันประหยัดหน่อยนะครับ อะไรแบบนี้นะเปลี่ยนนี่ฮาโลเจนให้เป็น LED จะได้ประหยัดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สรุปผลการตรวจเยี่ยมเลย8ขั้นนะครับ แล้วก็เผยแพร่ไอ้บันทึกการประชุมเฉพาะเรื่องพลังงานนะ ออกไปให้ ประชาคมเขาดูนะครับ ดูภาคผนวกกับผมชอบภาคผนวกของที่จริงๆมันจะไม่เหลือแล้วนะครับภาคผนวกมันจะไม่เหลือแล้ว เพราะยกไปขั้นที่4กับ6ไปหมดแล้ว ดูดิ เขามีอันนี้ครับเขามีแผน3ปีข้างหน้าครับเนี่ย ว่าปีถัดไปครับปี64 65 66อ่ะเขาจะทำอะไรอ่ะเขามีแล้วนะครับเห็นไหม ยังจำอันนี้ได้ใช่ไหมที่ว่า นโยบายพลังงานมันจะมีข้อหนึ่งที่บอกว่า ต้องมีการอนุรักษ์พลังงานอย่างต่อเนื่องใช่ป่ะ เนี่ยครับสามารถตอบคำถามว่าต่อเนื่องจริงหรือเปล่าก็นี่ไงฉันวางแผนล่วงหน้าไป3ปีแล้วอะ จะไม่บอกว่าต่อเนื่องได้ยังไงใช่ป่ะนึกออกไหมครับ แล้วประชุมถี่ขนาดเมื่อกี้ จะบอกว่าไม่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินธุรกิจได้ยังไงล่ะใช่ไหมก็อันนี้คือเนี้ยบครับ อย่างนี้คนตรวจก็ชอบครับได้เงินนิ่มๆเลยเพราะว่ารายงานเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องไปแก้อะไรเขาเยอะนะครับ อันนี้เป็นรายงานฉบับ เทมเพลตใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นตัวอย่างที่เนี้ยบนะครับ แต่มาผมไม่โจมตีที่แรกนะเพราะว่าที่แรกเป็นลูกค้าหลักนะครับทำให้เขาทุกปี ที่ตอนทำนี่ไปช่วยเขาทำด้วยแหละไม่ใช่อะไรไปช่วยแก้ช่วยอะไรจนกระทั่งเหมือนกันเราไปทำให้เขาเลยแต่ว่า ก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไรเพราะว่ามัน ไม่รู้จะไปจับผิดอะไรกันทำไมนะครับจะไปลงโทษกันว่าทำไมจะให้เขาไปเสียค่าปรับทำไมอย่างเงี้ยนะก็ มีอะไรทำได้ก็ทำไปเถอะนะครับมันก็ได้ภาพรวมของทั้ง สังคมแหละนะเพราะว่าเราก็พึ่งพา ฝ่ายบริหารประเทศไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องพึ่งพากันเองแบบนี้แหละนะครับก็ดูแลกันไป จบเรื่องรายงานแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเวลาอีกสัก 5-10 นาทีเดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูไอ้นี่ให้เร็วๆไม่ใช่วิ่งผมจะพาพวกคุณไปดูรายงานของผู้ตรวจเร็วๆอันนึงจะได้เห็นภาพของ checklist นะครับ